ภัทรานิษฐ์ ลิ้มสมบัติอนันต์ จบการศึกษาปริญญาตรีนะคะจากสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีแล้วก็ปริญญาโทนะคะ เอ็ม บี เอ เกียรตินิยมจากมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญ ปัจจุบันก็ทำโรงเรียนกวดวิชาอยู่ที่จังหวัดสมุทรสงครามค่ะแล้วก็ช่วยกิจการของที่บ้านอยู่ด้วยนะคะทำโรงงานประปนน้ำดื่มแล้วก็มีเรือประมงแล้วก็ร้านอาหารอยู่ที่ดอนไหหลอด
Love with you is all I wanna do. Love.
ตัวเองเนี่ยเป็นคนที่มีความฝันอยู่แล้ว ปกตินี่จะชอบเดินทางท่องเที่ยวนะคะ แล้วก็อยากหางานอะไรที่มีอิสรภาพในเรื่องของเวลาแล้วก็เรื่องของเงินนะคะ ซึ่งธุรกิจเครือข่ายเนี่ยสามารถที่จะตอบโจทย์ตรงนี้ได้ แต่ว่าพอทำมาสักพักหนึ่งเนี่ยก็พบกับปัญหาบางประการนะคะ ก็เลยหยุดทำไปนะคะ ระหว่างนั้นก็มีคน เขาเวียนเวียนเข้ามาเนี่ยชวนน้องเล็กไปทำธุรกิจเครือข่ายหลายอย่างนะคะ แต่ว่าก็ปฏิเสธหมดนะคะ ผ่านมาเก้าปีก็ปรากฏว่ามาเจอพี่เจ๋งนะคะ คุณนพสิทธิ์เจตสิทธิ์ไพศาลนะคะ ก็ได้มาชวนน้องเล็กทำธุรกิจ Agel ตอนแรกน้องเล็กก็ปฏิเสธนะคะ ไม่สนใจค่ะ แต่ว่าเขาก็มีกุศโลบายนะคะ เขาก็ส่งเว็บไซต์นะคะที่เป็นภาษาอังกฤษมาให้น้องเล็กช่วยดูให้หน่อยเพราะว่ากลัวจะผิดพลาดก็เลยช่วยดูเว็บไซต์ให้พี่เจ๋งเขานะคะ ปรากฏว่าได้ไปเห็นผลิตภัณฑ์ค่ะ ซึ่งผลิตภัณฑ์เนี่ยก็น่าน่าสนใจมากนะคะ เจ๋งก็แนะนำว่าเออมีตัวกินแล้วสวยนะ ก็เลยเป็นจุดที่ทำให้ตัดสินใจแล้วก็เข้ามาทำธุรกิจ Agel ปัจจุบันทำมาประมาณปีเศษนะคะ ก็เป็นตำแหน่ง Regional Director นะคะ แล้วก็มีทีมงานเนี่ยเกือบ หนึ่งพัน คนนะคะ ขยายไปประมาณ สิบ ประเทศทั่วโลก เป็น President Club ถึง สอง ครั้งนะคะ แล้วก็เคยติด Top สิบ Sponsor ของโลกในเดือนเมษายนนะคะ เมื่อปี ห้าหนึ่ง นะคะ แล้วก็ Top สาม Asia Pacific ด้วยนะคะ สิ่งที่ได้รับมีหลาย ๆ อย่างเลยนะคะคุณเล็กสามารถที่จะแบ่งปันสิ่งดีๆ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของผลิตภัณฑ์ที่สุดยอดก็สามารถที่จะแบ่งให้กับหลาย ๆ คนที่มีปัญหาในเรื่องของสุขภาพ หรือว่าอาจจะแบ่งปันโอกาสทางธุรกิจที่ดีที่สุดนะคะ ให้กับผู้คนหลาย ๆ คนได้ แล้วก็ได้มีอิสรภาพในเรื่องของเวลาการท่องเที่ยวนะคะคุณเล็กก็จะได้ทริปท่องเที่ยวที่ไปต่างประเทศ ตอนนี้ก็จะไปเที่ยวเนี่ยทุก ๆ สี่ เดือนไปเที่ยวกันครั้งหนึ่ง ก็มีสิ่งสวยงามต่างๆ มากมายเลยค่ะ
In springtime, 'cause loving you.
เล็กอยากให้ทุกท่านนะที่มาในวันนี้นะคะ ได้เปิดโอกาสเปิดใจ